คโปร์เขาบอกประเทศไทยทำไมไม่กู้เงินเขาเพื่อพัฒนารถไฟ
ครับ เขายินดีมีเงินให้กู้แล้วก็มีวิศวกรให้เสร็จเรียบร้อยครับ
แล้วผ่านมาตั้งกี่พรรคกี่รัฐบาลก็วนไม่เป็นอยู่แค่นี้แหละแล้วให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจผิดว่ารถไฟความเร็วสูงกำลังจะไปความเร็วรถไฟความเร็วสูงคือรถไฟความเร็วสูงไอ้ที่ผมพูดคือรถไฟระบบ ทั่วๆไปดีกว่า
ปกติครับ
รถไฟความเร็วสูงคือรถไฟที่จะวิ่งในรางของมัน สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปซึ่งมีมาตรฐานเดียวไม่มีหนึ่งเมตรเพราะว่ามีหนึ่งเมตรมันวิ่งสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ยต่อชั่วโมงตกราง
ครับ
ต้องให้ รางมันกว้างขึ้น ล้อห่างกันมากขึ้นเพื่อศูนย์ถ่วงมันดี นี่คือรถไฟความเร็วสูงส่วนรถไฟทางคู่คือรถไฟทั่วๆไปที่จะให้มันวิ่งเร็วขึ้น ถึงอยากให้ประเทศไทยคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นมาตรฐานสากล รางกว้างมาตรฐานสากลเมตรสี่สิบสามเซนห้ามิลเนี่ยอย่างไรแล้วเม็ดหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นไงภายในสิบปีข้างหน้า แล้วก็เงินมาจากไหนไม่ต้องไปกู้เลย วันนี้เนี่ยงบล่าสุดสร้างถนนเนี่ยผ่านทางหลวง กรมทางหลวงทั้งสองกรมนั่นแหละประมาณ
ครับ
ปีหนึ่งหกเจ็ดหมื่นล้านอ่ะ ก็ทำเป็นแผนแม่บทแบบเวียดนามเลยลดการสร้างถนนสายใหม่ก็มาลงรถไฟแทนมอเตอร์มอเตอร์เวย์เลิกหมดแหละมาใส่รถไฟ ใช่ไหมเสร็จแล้วรถถนนเนี่ยที่มีอยู่แล้วก็ปรับปรุงมันยกระดับมาตรฐานมันมาให้มีหลุมมีบ่อแล้วทางโค้งติดติดตรงไหนก็ปรับให้มันเป็นทางต่างระดับก็จะวิ่งความเร็วสูงขึ้นคุณทางสายเก่าคุณก็ไม่ปรับปรุงพัฒนาคุณก็จะบ้านจะสร้างทางสายใหม่จะสร้างมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราชบอกว่า มิตรภาพติดขัดผมก็มาทุกวันมันจะติดที่ไหนติดแค่วันปีหนึ่งไม่ สองสามวันปีใหม่สงกรานต์ อ้าว เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยบางปะอินโคราชสร้างเสร็จมอเตอร์เวย์อีกหกหมื่นล้านก็วิ่งกรุงเทพโคราชสามชั่วโมงอย่างเก่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้ากูวิ่งเกินหนึ่งร้อยยี่สิบตำรวจจับอ่ะ ตกลงคุณจะบ้ากันหรือเปล่าเนี่ยเอาเงินมาผลาญเล่นกันหมดเลย คุณก็ต้องยกเครื่องประเทศใหม่ผมถึงว่าถ้าคุณจะปรับระบบการขนส่งคมนาคมทั้งหมดคุณต้องประกาศว่าประเทศไทยถึงจุดที่จะไปด้วยความเร็วมากขึ้น ต่อไปนี้หัว บนสุดประเทศไทยถึงท้ายสุดจะใช้เวลาเดินทางไม่เกินกี่ชั่วโมงว่าไปเลยเป็นนโยบายเลยแล้วก็มาออกแบบจะเป็นรถไฟยังไงเป็นถนนอย่างไรมันถึงจะได้ไม่มีใครประกาศอย่างนี้เนี่ย
ครับ และสามารถให้บริการในการขนสินค้าขนส่งคนได้ปริมาณเท่าไหร่อธิบาย
ตกลงเราบอกว่ามิตรภาพจะแน่นแน่นได้ไงถ้ารถไฟทั่วๆไปเนี่ย ปรับใหม่เป็นความเร็วมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
มีทั้งรถสินค้ารถโดยสารวิ่งสวนไปสวนมาได้ตลอดเวลาถูกไหมกรุงเทพโคราชถ้าวิ่งด้วยความเร็วประมาณเฉลี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถโดยสารนะ กรุงเทพโคราชก็ชั่วโมงเดียว
ครับ
รถสินค้าอาจจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ชนะรถ รถเพราะว่ารถสิบล้อวันนี้ถูกคุมที่หกสิบเจ็ดสิบ
รถบรรทุกครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ฉะนั้นทั้งของและคนประเทศไทยก็จะไปความเร็วสูงขึ้นแค่นี้เราจะเป็นศูนย์กลางอินโดจีน
ครับ ซึ่งไม่ซับซ้อนเลย
ไม่ซับซ้อนเลย
ถ้าเข้าใจ เข้าใจที่จะวางระบบขนส่งให้มันถูกต้อง
ถูกไหมล่ะ
ครับ
อันนี้ไม่เลยกูจะทำทางคู่กูจะทำเม็ดหนึ่งอย่างเก่าเอาถามว่ารถจะเร็วขึ้นไงเร็วขึ้นนิดหน่อยบ้าเหรอคุณพูดอย่างนี้ลงทุนเป็นแสนล้าน
ครับตอนนี้ถ้าไปลาวนี่วันที่เท่าไหร่นะครับ
เอาไอ้สปอร์ตไงอะไรยี่สิบอะไร ลอยกระทงยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าใช่ไหมหรืออะไรอ่ะ
ครับ
ไปตั้งห้าวันห้าคืนหกวันอ่ะ
ใช่ไหมครับท่านก็ติดตามดู
ไม่งั้นมันจะ
ดูโฆษณาทัวร์ลาวแล้วกันนะว่าว่าวันที่เท่าไหร่
อ่า ทัวร์เราอ่าอ่าแล้วสิบสองปันนาคุณหมิงอะไรก็ว่าไปสิบสิบสองปันนาคุณหมิงมัน
ครับครับเป็นเป็นของ ครับ
เดือนธันวาทัวร์ลาวเดือนพฤศจิกาเพราะว่าลอยกระทงเมื่อพฤศจิกาเนี่ย
ครับ ครับ ครับก็คือตุลาคือเดือนหน้าเดือนหน้าก็จะไปที่ลาว
ครับ
เดือนต่อไปก็ไปที่คุนหมิง
ใช่
ครับก็เป็นเป็นการ เดินทางโดยดูวิถีชีวิต
อืม
พอเพียงซึ่งดูว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นวิถีชีวิตซึ่งไม่ได้มีทฤษฎีที่ชัดเจนเหมือนประเทศไทยด้วยซ้ำแต่เขาเป็นวิถีชีวิตพอเพียงจริงๆมีความเป็นอยู่ที่ดีแล้วมีการเชื่อมต่อซึ่งเราจะเห็นการเชื่อมต่อ
ถูก อาจจะไม่จัดทัวร์แล้วนะ
ครับ
ผมว่านะอาจจะจัด แล้วปีใหม่อาจจะจัดเป็นคอร์สสุขภาพแทน
ครับ
กำลังคิดดูอยู่นะ
ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสทองที่พี่น้อง
เพราะว่าเนี่ยผมจะไปเข้าคอร์สสุขภาพที่สวนสั่งฝันเนี่ย
ครับ
วันที่เก้าถึงสิบสี่ตุลาเพื่อจะเอามาปรับใช้
ครับ <laughs> อันนี้ก็ก็คือที่ท่านอาจจะเครียดกับเรื่องการเมืองก็สามารถไปพูดคุยกัน เป็นการสัมมนาเคลื่อนที่ ดูสภาพจริงแล้วก็มีการพูดพูดคุยกันไปด้วย
ใช่
นะครับกับทัวร์ลาวแล้วก็คุนหมิงนะครับ
ก็อยู่ในรถด้วยกันนะ
ครับ
แต่ว่ากลางคืนไม่เดินทางนะ
กลางคืนเป็นเวลาพักผ่อน
พักผ่อนไม่เดินทาง
เพราะเราถือว่ากลางวันทำงานกลางคืนพักผ่อน
อ่ากลางคืนต้องนอนที่ดีๆ
<laughs> ครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีๆมาบอกท่านผู้ชมนะครับมีท่านที่แสดงความคิดเห็นฝากประเด็นเข้ามาทั้งคำถามแสดงความคิดเห็น ทั้งหมดตอนนี้เก้าท่านกับประมาณ สิบสามประเด็นนะครับผมอ่านโดยรวดเร็วนะครับ
โอ้โห
แล้วก็พี่น้องที่จะโทรเข้าก็อาจจะ
ไม่ไม่ต้องห่วงยังมีเวลาเพราะว่าสถานีเราต่อเวลาใช่ไหมฮะอ่า
เตรียมไว้ ครับถึงถึง สี่ทุ่มนะครับ ยี่สิบสองนาฬิกา
อ่า
คำถามแรกนะครับจากคุณสุวรรณจังหวัดตราดถามอาจารย์ชัยวัฒน์ว่าการโกงกินมีมากที่สุดในสมัยไหน
สมัยนี้
สมัยนี้เลยครับ
<laughs>
คุณขนองฤทธิ์กทมนะครับบอกว่าคุณคำรณวิทย์ คนรู้ใจเจ๊ปอส่งตำรวจมาช่วยลอกท่อเพื่อแสดงให้ทักษิณเห็นว่าเจ๊ปอมีกำลังหนุนและเจ๊ปอก็อาสาจะให้ลงผู้ว่ากทม
ก็ผมถามกลับไงนครบาลเนี่ยไอ้ตำอ่า
ตำรวจ
ไม่ใช่คดีอาชญากรรมคดีปล้นวิ่งราวคดีอะไรคุณคุณจัดการเรียบร้อยดีแล้วเหรอ
ครับ
จะไอ้ตำรวจว่างงานมากนักเหรอ
ครับมาดูลอกท่อ ครับท่านที่สามนะครับจากคนแพร่อายุแปดสิบสองนะครับถามมาสามประเด็นก็คือ ถามว่านางวัชรีปลัดกระทรวงปลัดพาณิชย์ เห็นด้วยกับนโยบายจำนำข้าวถามว่าข้าวเก่ายังเต็มโกดัง ยังขายไม่ออก ถ้าจำนำราคาสูงกว่าตลาดแล้วข้าวจะไปไหนครับ
อ่าถ้าไม่เห็นด้วยจะได้เป็นปลัดเหรอ อ่าง่ายๆอย่างเงี้ยแม่
อ่า ครับประเด็นที่สี่นะครับรัฐบาลตอนนี้ไม่มีเงินถังแตกแล้วจะเอาเงินที่ไหนมารับจำนำข้าว
ถูกต้องเพราะว่าล่าสุดกระทรวงคลังบอกว่าถ้ากระทรวงพาณิชย์ปีนี้จะเอาเงินเพื่อจำนำข้าวอีก สี่แสนห้าพัน ล้านเนี่ย
ครับ
กระทรวงการคลังจะค้ำประกันให้แค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านที่เหลือไปขายข้าวเอาเงินมาซื้อจำนำข้าวเอง
ครับเพราะฉะนั้น
เป็นอย่างนั้นเลย
รัฐบาลอยู่ในภาวะถังแตกอ่า
อ่ะปลัดจะว่าไงถ้าเราเป็นอย่างนี้ปลัดว่าไง
ว่าไงอันท่านท่านได้เป็นคนแพร่ท่านถามมาถูกประเด็นแล้วนะครับ ประเด็นที่ห้าบอกว่าอาจารย์คณิต อาจารย์คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ เอาเวลาไปสอนลูกศิษย์ดีกว่าจะมายุ่งกับการเมืองหรือไม่ถ้าอยากเล่นการเมืองก็ลาออกซะก็คือกลุ่มนิติราษฎร์
ไม่ได้ลาออกแล้วก็ไม่ได้เป็นอาจารย์จะเป็นอาจารย์จะได้พูดอะไรผู้สื่อข่าวจะได้ลง
น่าเชื่อถือใช่ไหมครับ
นักนักวิชาการเขาเล่นการเมืองนักวิชาการรอเป็นรัฐมนตรีโดยคำสั่งแต่งตั้งไม่ต้องลงเลือกตั้ง
อ่า อ่าคณะนิติราษฎร์นะครับโปรดฟัง <laughs> จากคุณไมตรีกทมบอกว่าตั้งแต่สมัยชาติชายเรื่อยมาทุกสมัย ปิดบังในเรื่องข้อมูลเกี่ยวกับน้ำมันมาโดยตลอด
จริงๆเรื่องน้ำมันที่โปร่งใสก็สมัยป๋าเปรม
ครับ
เพราะได้รัฐมนตรีประจำสำนักถ้าผมจำไม่ผิดก็ท่านรัฐมนตรีสุรี
ครับ
มหาชันธนะเวชยันต์รังสฤษฎิ์เรื่องอะไรเนี่ยถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ เป็นคนที่เคลียร์เรื่องความโปร่งใสให้รัฐบาลป๋าเปรมจนถึงเกิดคดีอื้อฉาวไอ้เทเล็กน้ำมันอัปยศอะไรอะไรจนกิจสังคมต้องถอนยวงไง
อ๋อครับ ครับ
หลังจากนั้นป๋าเปรมท่านก็สร้าง บางจากเพื่อเป็นดุลถ่วงปตท
ครับ
นะดุลถ่วงยังไงหมายถึงว่าเรื่องน้ำมันนี่ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครถูกไหมทุกขั้นตอนก็สร้างบางจากเพื่อเป็นตัว เพื่อเป็น
คู่ขนานและทวงครับ
ค่าใช้จ่ายที่กระทบชิ่งกับปตท วันนี้มันรวมเอาบางจากไปเป็นบริษัทลูกปตทไปแล้ว
ครับ
ถามว่ารวมได้ไงอย่าไปด่าปตทต้องด่าไอ้กระทรวงพลังงาน
ครับนี่แหละคือนโยบายและนักการเมืองจริงๆเลยนะครับ
เอ อ
จากคุณวิทยาหัดใหญ่ประเด็นที่เจ็ดนะครับบอกว่า นโยบายรถคันแรกผิดพลาดอย่างแรง เพิ่มรถเพิ่มมลพิษเพิ่มการใช้น้ำมันรถหนึ่งคันให้ความร้อนเท่ากับกองไฟใหญ่สี่กอง
ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
ครับ
ผมเริ่มพูดไป
ครับ
ที่ปดีกรมควบคุมมลพิษเริ่มพูดแล้วกทมบางจุดนี่
ครับ
มาตรฐานไอ้ควันพิษสูงมากนะ
ครับ ในสิงคโปร์มีนโยบายให้ลดการใช้รถยนต์
อ่าถูกอีก
แต่บ้านเรากลับส่งเสริมคืออะไร
นี่ไงนี่ไง
ชัดเจน ว่าบ้านเรานี่คือบ้าใช่ไหมครับ
อ่า อ่าไม่งั้นจะขายดาวเทียมขายมือถือให้เทมาเสกเหรอ
บ้าไปแล้ว ครับ ท่านต่อไปนะครับคุณเสน่ห์จากจังหวัดกาญประเด็นที่แปดบอกอาจารย์หม่อมหลวงหม่อมวิภาจรูญโรจน์เกษียณแล้ว คงจะมีเวลามาออกรายการที่ช่องสิบสามมากขึ้นใช่ไหมครับ
แน่นอน
ฝากอาจารย์ชัยวัฒน์เชิญอาจารย์หม่อมมาด้วยครับ
เดี๋ยวจะเชิญ อืมที่ผ่านมาเกรงใจ
เกรงใจเพราะถือว่ามีสถานะเป็นข้าราชการเป็นครู
อืมพอพูดมากๆเดี๋ยวก็เป็นข้าราชการไม่ตลอดรอดฝั่ง
ครับ ท่านต่อไปนะครับจาก ลุงแช่มพิษณุโลกนะครับถามมาสองประเด็นก็คือ ประเด็นที่เก้านางยิ่งลักษณ์ไปบาเลนกาตาร์ไปสั่งทำถุงทำถังบรรจุแก๊สไปขายให้ญี่ปุ่นจริงหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้
ไม่รู้เลยครับ
อ่าไม่รู้
ครับ นางยิ่งลักษณ์ขนเงินไปเปิดร้านอาหารที่นิวยอร์กจริงหรือเปล่าก็ไม่ทราบจริงๆถ้าท่านทราบท่านก็บอกมา
ไม่รู้ อืมอืมอืม
ครับ ต่อไปนะครับจากคุณลำไพปทุมธานีบอกว่ารัฐบาลชุดนี้จะรับแต่คนที่มีคดีติดตัวและมีความผิดเข้ามาเป็นรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
เออใช่ กระทรวงสำคัญด้วย
ก็เป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
เออ
แต่ละคนก็จะมีคด
เออีเออเออเออถูก่
ตามมาตลอดเวลาทานตั้งข้อสังเกตถูกแล้ว
มีเขาเรียกว่าชอบใช้คนมีมนทิน
ครับ
ถามว่าทำไมถึงชอบใช้คนมีคนมีมนทินนี่แหละต่อรองอะไรได้น้อยเพราะมีมนทิน
ครับ ครับใช้อะไรให้ไปตายก็ไป
อ่า
ทำนองนั้นใช่ไหมครับ เป็นวิชาอาชญาวิทยาป่ะครับใช้คนที่มีคดีติดตัววิชามารครับจากคุณวิโรจน์อยุธยานะครับบอกว่าการประกันราคาข้าว
อ่า วิชามาร
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่จำนำจริง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อืม
แต่ใบประทวนที่โรงสีออกให้จะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
ถ้าขายสดเลยได้ประมาณ แปดพัน บาท อันนี้เป็นข้อมูลให้มา
ข้อมูลเขาถึงบอกว่านี่แหละ เกษตรกรน่าจะ ส่งข้อมูลมาเยอะๆนะครับ
ครับ
เราจะได้รู้ว่าเอาละท่านได้ประโยชน์เมื่อเทียบกับอะไรๆอย่างไรบ้างแต่วันนี้ผมชอบแนวนโยบายของ สำนักงานปฏิรูปที่ดินนะ
ครับ
เขาเสนอว่าที่สปก.มีอยู่ประมาณทั่วทั่วประเทศสามสิบห้าล้านไร่เนี่ยก็จะสร้างโครงการปลูกป่ายืนต้น
ครับ
สิบถึงสิบห้า ปีตัดขายเพื่อใช้หนี้ ผมก็เลยคิดต่อนะ ผมเคยคิดมาแล้วล่ะถ้าไร่หนึ่งใส่ไม้ยืนต้นได้สองร้อยต้น ต้นหนึ่งสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ยต้นละหมื่น
ครับ
ก็ไร่ละล้าน ถ้าทั้งหมดเราทำได้สามสิบห้าล้านเอาไม่ต้องสามสิบห้าล้านไร่เอาประมาณสักสามสิบล้านไร่เราจะมี จี ดี พี เพิ่มอีกสิบห้าปีข้างหน้าสามสิบล้านล้าน สามสิบล้านล้านเอาสิบห้าหารเพิ่ม จี ดี พี ปีหนึ่งสองล้านล้าน
โอ้โห
ดีกว่ารัฐบาลบ้านี่ทำบ้าๆบอๆเนี่ย
เขาบอกว่ามีเพิ่มเติมนิดหนึ่งเรื่องโรงสีก็คือบอกว่าถ้า ถ้าจะรับเงินตามราคาจำนำจะต้องรอการรับเงินไปอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าแต่ถ้าต้องการเงินสดก็เอาไป แปดพัน จบ
นั่นแหละกินดอกเบี้ยเกษตรกร
ครับเพราะฉะนั้น
เขาไม่ได้เขาไม่ได้ทำเพื่อเกษตรกรเขาเอาเกษตรกรมาอ้าง ว่าเป็นความเดือดร้อนเพื่อปิดปากคนชั้นคนอะไรทั้งหมดที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรแต่เบื้องหลังถลุงเกษตรกรเอาเกษตรกรเป็นเหยื่อ
ครับ เอาเกษตรกรเป็นเป็น
เป็นเหยื่อ
กำแพงมนุษย์ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นเหยื่อ
ในการที่จะหาประโยชน์ภายหลัง
แล้วพอพอตรงนี้เนี่ยเอาละพอนักวิชาการเริ่มเครื่องก็จะจ้างเกษตรกรมาม็อบแล้ว
ครับ ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นวิธีการของนักการเมืองที่พยายามจะหาประโยชน์ต่อไป
เกษตรกรก็เข้ากรุงเทพก็ได้หัวหนึ่งประมาณสองสามร้อย
ครับ ท่านที่ฝากประเด็นมาก็อ่านให้ท่านหมดแล้วนะครับมีเวลาอีกสิบนาทีก็ ท่านแสดงความคิดเห็นเข้าสู่รายการได้นะครับที่ ศูนย์ สอง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม ถึง สามสี่ นะครับ เข้าใจว่าสายที่รออยู่ จะโทรเข้ามาได้เลยไหมครับ
ถ้าไม่มีก็อยากจะพูดเรื่องญี่ปุ่นต่อนิดหน่อย
ครับ
คือญี่ปุ่นเนี่ย เขาเปลี่ยนประเทศ แล้วก็เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเขาก็ เจ๊งหนัก
ครับ
คู่กับเยอรมัน แต่เชื่อไหมว่าญี่ปุ่นสามารถก้าวขึ้นมา เป็นอันดับสองแซงเยอรมันเลยในด้านเศรษฐกิจเนี่ย ใช้เวลาหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเพียงแค่สิบกว่าปี
ครับ สายแรกมาแล้วใช่ไหมครับ ครับสายแรกครับสวัสดีครับ
เจริญพร
ครับนมัสการครับ
คุณโยมได้เลยคุณโยมว่าสวัสดิ์สวัสดิ์
ครับ
นี่แหละนะโยม
ครับ
ที่เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นชาวพุทธ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะ
ครับ
แต่อันที่แท้จริงมันก็คงจะเป็นชาวพุทธแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะที่เข้าใจเรื่องว่าปัจจุบันกับความอนาคตอะไรเกิดขึ้น
อืม
นะเช่นนายวิเชียรพวงลำเจียกกำลังนี่เป็นหัวหน้าพรรคกำลังจะมาประท้วงเรื่องเขาเรียกยังไม่สอบสาเหตุความจริงความเป็นมาเป็นไปกับการจำนำทั้งหมดทุกเม็ดเลยแล้วมันจะเหลืออะไร เข้านะ
ครับ
อืม
จำนำเข้าตรงนี้ที่ว่าเมื่อเมื่อวันที่แล้วเนี่ยอาจจะมาดูรายการ เด็กอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาทำโดยเกษตรอินทรีย์ที่อ่าอ่าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ชัยพร
ครับ
หนึ่งร้อยไร่เขาลงทุนหนึ่งสี่แสนบาทแล้วเขาได้หนึ่งล้านห้าแสนบาทก็แปลว่าเขาได้กำไรจ่ายๆเลยหนึ่งล้านบาทอย่างนี้นะ นี่นะเขาไม่จะไปง้อเลยก็ไม่ได้เข้าโครงการยายหาลากยายสักกระเบืออะไรกับการจำนำเข้าเลย
<laughs> ครับ
นะเนี่ยเนี่ยเขาทำแบบแบบแล้วเกษตรอินทรีย์เขาเรียกว่าข้าวไม่พร้อมที่จะขายได้อย่างสบายแต่ว่านโยบายของรัฐบาลนี้ไม่เคยไปเกษตรอินทรีย์เกษตรอะไรเลยพี่ใหญ่ทำทำมาเถอะแล้วก็เพื่อจะจำนำทุกเม็ดทุกส่วนทุกสัตว์ทีนี้อาตมาได้มองแล้วนี่มันเข้าตำราเขาเรียกว่ามันจะจนเสมอภาคนะมันไม่ใช่จนไม่ไม่ใช่รวยกระจุกจนกระ